คุณสมชายออกมาบอกว่ามันมีเป็น10คนเลยนะที่ยังมีความก้ำกึ่งแล้วฮะตอนนี้เป็นยังไงข้อมูลล่าสุด
เอาว่าเป็น11ประเด็นแล้วกันนะจำนวนคนก็สุดแท้แต่มันมีน้ำหนัก แตกต่างกันหนักเบานะครับอย่างที่เราเห็นก็ ผมเข้าใจว่าอย่างน้อย2ท่านนะครับ ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับที่ได้เปลี่ยน
ครับ ครับ
เอาญาติพี่น้องลูกหลานลงแทนแล้ว2คนนะครับ
อ่า
ค่ะ
เปลี่ยนทันนะอันนี้เปลี่ยนทันนะ
อันนั้นก็
ถือว่ารอดนะ
เปลี่ยนทันกับ เปลี่ยนทันหรือพรรค เพื่อไทยก็ให้เปลี่ยนไม่ทราบ
<laughs> เออแต่ก็เปลี่ยนไปแล้ว
ผม
เออ
เข้าใจว่าทีมที่สรคนะครับสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็ไปเอาแบบ จากวุฒิสภาที่ผมตรวจเนี่ย องค์กรอิสระและผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ที่จะเข้ามาผ่านวุฒิสภาเนี่ย19 หน่วยบวก19 หน่วยแล้วก็บวกกับการประชาสัมพันธ์อีก166 หน่วยมาดู
อ่า
ก็จะพบข้อมูล เช่นตรวจสอบไปปปชปปทปปงศาลยุติธรรมอัยการสูงสุด
ครับ
กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจกองประวัติทะเบียนอาชญากรอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ข้อมูลทำนองนี้ครับอยู่ทั้งหมด11 ประเด็น
คือใช้วิธีเหมือนกับสวชุดคุณสมชายที่เคยจะตั้งกรรมการองค์กรอิสระต่างๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตรวจทั้งหมดแบบนี้เลยครับ
อ๋อ19 19
เขาขอเอกสารไปแต่ว่าเขาตรวจครบหรือเปล่าไม่ทราบแต่ถ้าตรวจครบก็ดีครับเพราะว่าข้อมูลมันจะขึ้นมาจากหน่วยต่างๆทั้งหมด
อ๋อ
เช่นศาลปกครองมีคดีอยู่5คดี อยู่ในชั้นไหน ศาลยุติธรรมมีอยู่3คดีอยู่ในชั้นไหน
ครับครับ
อยู่ที่รายงานของปปช. ซึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับมันก็มีหลาย ขั้น อาจจะขั้นตั้งแต่สมมติอย่างกรณีที่มีผู้ร้อง ปกติเนี่ยอันนี้ก็ไปร้อง
ครับ
แต่ยังไม่ได้ถึงที่สุดโดย อาจจะเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ส่งเรื่องมาให้เลขา เพราะยัง ไต่สวนพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมและก็ยังไม่ได้ส่งให้กับ
ครับ
คณะกรรมการอันนี้ก็ยังถือว่าเบาเป็นขั้นตอนที่เพิ่งเริ่มร้องอันนี้ ไม่อยู่ใน11ประเด็นที่ผมพูด
อ่า
ที่ผมบอกเนี่ยมันจะอยู่ในประเด็นที่ เลขาหรือฝ่ายเจ้าหน้าที่เนี่ยแสวงหาข้อมูลได้แล้วและส่งคณะกรรมการปปช.
ครับ
กรรมการปปช.แม้ยังไม่ชี้มูลนะครับแต่ได้มีการตั้ง สอบเขาเรียกตั้งสอบ
อ่าอ่า
พอตั้งสอบละตรงนี้แหละครับที่ผมคิดว่าสุ่มเสี่ยงเท่าที่ทราบอย่างน้อยก็มีสัก 2-3 รายครับ
ที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้นะยังไม่ได้สลับพ่อลูกนะ
ไม่ใช่ครับ ก็เพียงแต่ว่าทีมกฎหมายเขาอาจจะมองว่าก็ยังไม่ชี้มูลเหมือนที่อาจารย์ชูศักดิ์มองอ่ะ
อ๋อ ครับ
ยังไม่ได้ชี้มูลยังไม่ได้ส่งศาลก็ถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์
ค่ะ
อันนี้ก็ตีได้ครับแต่ผมก็พูดถึงความสุ่มเสี่ยง
เพราะใครกล่าวหาใครก็กล่าวหาได้อะระบบกล่าวหาใช่ไหมระบบกล่าวหา ใครก็มีสิทธิ์ถูกกล่าวหาได้
แต่ถ้าระบบกล่าวหา ตอนเริ่มต้นอย่างที่ไปร้องอันนี้ต้องไม่นับ สมมติอย่างคุณเรืองไกรไปร้องขนาดนี้นะครับ
ครับ
หรือนักร้องเขาไปร้องเนี่ยและยังไม่ได้ไปถึงขั้นกรรมการมีมติตั้งสอบเนี่ยอันนี้ยังถือว่ายังไม่นับแต่ถ้าถือว่ามีมติตั้งสอบมันต้องมีมูลบางระดับแล้วครับ
ครับ อ๋อ
อืม
มีมติตั้งสอบใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้
คุณครับ
เท่าที่ทราบก็ประมาณสักสองเรื่องนะครับ
ครับคุณสมชายฮะ
ส่วนครับ
คือแม้ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยจะบอกว่าโอเคมันยังไม่ได้ชี้มูลความผิดแต่ว่าถ้าเกิดดูจากที่คุณสมชายให้สัมภาษณ์เนี่ยเอาจริงๆก็คือตีความกฎหมายแบบนั้นก็ได้แต่ก็มีความเสี่ยงอันนี้ผมสรุปถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับก็มีความเสี่ยงที่จะมีคนหยิบเรื่องนี้ไปยื่นนะครับอย่างน้อยก็ กรณีเนี้ยที่ผมพูดเนี่ยถ้านักร้องเขาไปค้นข้อมูลเขาก็อาจจะไปร้องสองรายนี้แหละนะครับ
ครับ
ส่วนคดีที่ศาลอีกนะครับที่ศาลเนี่ยอย่างที่ผมยกตัวอย่างเนี่ย บางคดีที่ศาลปกครองเนี่ยก็อาจจะฟ้องระหว่างการปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมการเป็นอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับถ้ามันยังไม่ยุติเนี่ยมันก็อาจจะหรือยุติในศาลปกครองกลางแต่ยังไม่ยุติในศาลปกครองสูงสุดเนี่ยก็อาจจะยังไม่เสี่ยง ส่วนศาลยุติธรรมเนี่ยก็มีประเด็นอยู่ครับ
อ๋อ
บางคดี ผ่านศาล อุทธรณ์แล้วนะครับ แต่ยังมีฎีกาอยู่ อันนี้ก็ยังถือว่าจะบอกว่าคดียังไม่ถึงที่สุดต้องถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่อันนี้โดยหลักก็พูดถูกนะครับแต่ถ้าเป็นคดีที่สุ่มเสี่ยงก็มีสิทธิ์ที่จะถูกร้องอันนี้ก็เป็นอยู่ใน11ประเด็น
ครับ อ๋อ
ส่วนที่เมื่อกี้ พูดกันถึงเรื่องที่ดิน
พปท
ที่มีอันนี้แค่อีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในปปชนะครับมีอีก2ท่านนะครับ
ครับ
ที่เคยแจ้งชื่อ ที่ดินไว้ ในการเสียภาษีบำรุงท้องที่ซึ่งเป็นที่ ของรัฐที่
ครับ
รกร้างว่างเปล่าป่าสงวนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีคดีที่ ตัดสินคุณปารีณาไปแล้วนะครับ
ครับ
ว่ามีความผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเรื่องนี้เนี่ยปปชยังไม่ชี้มูลและผมก็ไม่รู้จะชี้มูลเมื่อไหร่นะครับ
เอ้ยอันนี้คือเคสของคุณเฉลิมชัยถูกไหมฮะ
ก็คือ กับคุณประเสริฐครับ
อ๋อพปท
อ๋อ
ซึ่งยังไงคุณสมชายคิดว่ามันเทียบเคียงกับคุณปรินาเลยเหรอฮะ
ปปช 5 มันเรื่องเดียวกันแหละครับ
อืม แล้วเรื่องอยู่ในปปชแล้ว เอ๊ะและ
อยู่แล้วครับอันนี้คือมีทั้งหมด 27 สส
ไอ้การ อ่า
มีสวอีกสัก10กว่าท่านนะครับ
อ่า
ค่ะ
ทีนี้ไอ้การไปสแกนอะที่บอกว่าไปสแกนมาเลยเนี่ย18
ในอดีต
19หน่วยงานเนี่ยมันไม่ปรากฏชื่อเหรอฮะมันต้องเด้งออกมาแล้วถูกไหมว่าอ้าวคุณประเสริฐคุณเฉลิมชัยมีชื่อในปปชนะ
ปรากฏครับ
ก็ปะ
ก็ขออนุญาตไม่ก้าวล่วงไปถึงทั้งสองท่านนี่ผมยกตัวอย่างเคสเก่านะครับ
ครับ
ครับครับ
แต่ขณะนี้ถ้าสรคทำอย่างที่ผมทำในฐานะกรรมาธิการหรือเคยเป็นประธานเนี่ยส่งไปเขาก็จะตอบกลับมาครับ
อ๋อ อ๋อ
นายกนายขนายคอมีกี่เรื่องครับส่งมาหมดนะครับ ทีนี้
อ่า
ขึ้นอยู่กับดุลพินิจแหละครับว่าท่านจะใช้ดุลพินิจแบบไหน
อ่า
ถ้าท่านนายกใช้ดุลพินิจว่าเอาไปตายเอาดาบหน้าก็ว่าไปหรือนายก้ใช้บอกว่า
โอ
งั้นไปดูซิ พรรค ภูมิใจไทยพลังไม่ใช่รวมไทยสร้างชาติเพื่อไทยมีใครที่มีปัญหาบ้างเปลี่ยนได้ไหม ฝ่ายกฎหมายก็ให้ความเห็นว่าอ่ะอันนี้เสี่ยงมากก็เอาออกอันนี้เสี่ยงน้อยก็เอาไว้อันนี้เสี่ยงปานกลางต้องตัดสินใจครับ
ครับ อ่า
ครับไอ้กรณีแบบนี้เวลาที่บอกว่าเสี่ยงอะครับมันเสี่ยงกับใครมันเสี่ยงกับรัฐมนตรีที่จะหลุดปลายทางแล้วก็แก้ไขกันเป็นตำแหน่งหรือมันเสี่ยงถึงคุณอิงแพทองธารด้วยครับ
ทั้งสองส่วนเลยครับก็เหมือนกรณีของคุณพิชิตกับคุณเศรษฐา ที่ผมร้องเนี่ยนะครับ ไม่ได้ร้องคุณพิชิตคนเดียว
ครับ
ร้องทั้งสองคน
ค่ะ
เพราะว่าคุณ พิชิตพอคุณพิชิตออกลาออกก่อนศาลจะวินิจฉัยเนี่ยแบบกับเดียวกับที่อดีตรัฐมนตรีหลายคนเคยลาออกก่อนศาลวินิจฉัยนะครับ ศาลก็วินิจฉัยไม่ได้ แต่กรณีนี้เนี่ยผู้แต่งตั้งคือนายกรัฐมนตรีในการนำความกราบบังคมทูลเนี่ย จะมีจดหมายเรียกว่าหนังสือนำกราบบังคมทูลซึ่ง
ค่ะ
ครับ
จะต้องลงนามและจะต้องเป็นผู้นำรายชื่อทั้ง35คน ในฐานะผู้รับสนองพระบรมราชโองการถ้า สังเกตได้ว่าข่าวคุณเศรษฐาครั้งที่หนึ่งนะครับ ผมก็ออกมาทักเมื่อ30สิงหาคม แล้วก็มีการตรวจไปที่กฤษฎีกา ครั้งนั้นเนี่ยกฤษฎีกาก็ถามแล้วล่ะว่าตกลงจะถามแค่นี้เหรอทำไมไม่ถามทั้งหมด นะครับยังไม่รวมถึงผู้ไปชี้แจงเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ความจริงเป็นผู้มีส่วนได้เสียด้วยเข้าไปชี้แจงเนี่ยก็ไม่น่าจะถูกต้องนะครับ
ครับ
ก็ เอาชื่อออก2คนครม.ชุดนั้นเนี่ยจึงนำความกราบบังคมทูลมี รัฐมนตรีแค่33คนรวมคุณเศรษฐาก็เป็น 34เพราะ
ครับ ไม่มีคุณพิชิตนะรอบนั้น
ไม่มีคุณพิชิตและคุณไผ่ลิกครับ
อ่า
ค่ะ
อ่าอ่า
อันนี้ก็คือการตัดสินใจของคุณเศรษฐาขณะนั้น
ครับ
กับทีมงานแต่พอ27 เมษายน กลับตัดสินใจใหม่อันนี้มันก็เลยกลายเป็นคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่าทั้งที่รู้อยู่แล้วว่า คุณพิชิตมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้น
อืม
คำถามว่า กรณีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่ามีคนจะไปยื่นร้อง ผู้ใดก็ตามนะครับที่อยู่ในเรื่องต่างๆซึ่งผมก็เรียนว่าเรื่องมันไม่ได้อยู่เฉพาะปปชนะครับมันมีเรื่องที่หน่วยงานเขาอาจจะติดตามอยู่ในเรื่องของการฟอกเงินมันมีเรื่องสงสัยในเรื่องของเส้นทางทางการเงินบางคนนะครับอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยวันหน้ามันก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ในคณะรัฐมนตรีก็เวลาร้องเขาก็จะร้องรัฐมนตรีคนนั้นและร้องนายกรัฐมนตรีด้วยครับ
ครับ เออ ลองคู่ไปอ่า
ค่ะ
เท่าที่ภาพที่โผตอนนี้นะฮะคุณสมชายมองเห็นแล้วว่า ต้องมีคนไปร้องแน่ๆถ้าเป็นตามรายชื่อนี้ถูกไหมฮะ
ครับ
สักกี่คนฮะที่แบบว่าเป็นเป้าเลยตอนนี้
ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับการจัดซึ่งเราก็ไม่เราก็เห็นแต่โผตามสื่อนะครับ
ถ้าเป็นโผนี้ถ้าเป็นโผนี้
เท่าที่ผมเห็นสื่อ โผนี้ก็ยังมีสุ่มเสี่ยงอยู่บ้างครับ
โดนร้องแน่ๆ
แม้ จะถอดออกไปแล้วสักสองนะครับ
ถอดไป2แล้วก็ยังเหลือที่มีปัญหา
ยังมีอยู่บ้างครับยังมีอยู่บ้างหนักเบาเนี่ยขึ้นอยู่กับ ผู้ร้องหา เอกสารพยานหลักฐานไปร้องนะครับอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมก่อนนะครับเพราะว่า
เข้าใจ
กรณีในอดีตเนี่ยก็มีคนถามว่าทำไมไม่ร้อง คนอื่นด้วยทำไมร้องแต่คุณเศรษฐากับคุณพิชิต ก็ต้องเรียนตรงๆว่า
ครับ
กรณีอื่นนั้นเนี่ยผู้ร้องก็ไม่มีหลักฐานไปร้องไงครับจะเอาข่าวลือหรือข้อสงสัย ไปร้องไม่ได้ครับต้องมีพยานหลักฐานด้วยกรณีนี้ก็เช่นกันครับสมมติว่ามีคนที่
ครับ ครับ
มีคนสงสัยสัก3 ท่าน 4 ท่านเกิดตั้งไปแล้วแต่ผู้ไปร้องเนี่ย
ครับ
ไม่มีหลักฐานใดๆไปร้องนะครับ
อ่าอ่า
ผู้ร้องก็มีความผิดเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ไอ้อย่าง
ไม่มีหลักฐาน
และอย่างหัวหน้าทีมแล้วอย่างคุณอิงอย่างเงี้ยคุณสมชายยังมองไหมว่ามันจะมีปัญหาเช่นเรื่องอานพายหรือเรื่องเอ็นทราอะไรพวกเนี้ย
คุณอุ๊งอิ๊งส่วนตัวผมมองว่ามีปัญหาครับ ในอนาคต
อ๋อ
คือเรื่องอัลพายเนี่ยเป็นประเด็นปัญหาที่ ชัดเจนนะครับว่าที่คุณยายเนื่อมเนี่ยเป็นที่ธรณีสงฆ์
ครับ
นะครับมีพระบัญชาของสมเด็จพระสังฆราชนะครับของเป็นของวัดธรรมิการามแน่นอนมูลนิธิมหามงกุฎเนี่ยเป็นผู้ แค่จัดการจัดสรรผลประโยชน์หมายความว่าให้เช่าได้
ครับ
แต่ไม่ได้ให้เอาไปขายครับ ดังนั้นการเอาไปขายเนี่ยจึงเป็นการผิดกฎหมายตามคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีคุณยงยุทธวิชัยดิษฐอันนี้ชัดเจนมากสิ่งที่พัวพันกับคุณ
ครับ
แพทองธารในอนาคตก็คือการเป็นกรรมการบริษัท ซึ่งมีส่วนเกี่ยวพันกับเรื่องของสนามกอล์ฟและหมู่บ้าน วันนี้เนี่ยนะครับผมอยากเห็นการแก้ปัญหาในฐานะ เป็นผู้นำทางการเมืองแล้วนะครับ
ครับ
ควรจะไม่ใช่ลาออกจากกรรมการบริษัทอย่างเดียวนะครับ สิ่งที่ควรทำเลยคือการคืนที่ ทั้งอัลพายกอล์ฟและ บ้านจัดสรรเนี่ยนะครับ ให้กับ ที่ธรณีสงฆ์ตามกฎหมาย
โอ้โห
ส่วนชาวบ้านจะแก้ปัญหาก็คือการต้องคืนเงินค่าที่ดินทั้งหมดให้กับชาวบ้าน และชาวบ้านเนี่ยก็จะเป็นผู้ไปเช่าที่ กับวัดเองครับอันนี้จะเป็นการแก้ที่ถูกต้องเพราะความรับผิดชอบทางการเมืองเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้ก่อนถึงจะ
โอ้
พ้นข้อหาเรื่องไม่สุจริตและผิดจริยธรรมครับ
โอ้โห
คุณสมชัยฮะคือคืนแล้วมันเป็นการยอมรับโดยสภาพไหมแล้วมันจะกลายมาเป็น
อาจารย์ค่ะ
ความสำเร็จ
คดี กลับมาที่คุณอิงไหม
ก็ทางกฎหมายก็เป็นเช่นนั้นแหละครับแต่หนักกับเบาเลือกอันไหนดีครับ
โอ้โห
แสดงว่าฟันธงว่าอันนี้มีปัญหาแน่ๆ ในมุมคุณสมชาย
มีปัญหาครับ ในมุมผมครับเพราะว่าเรื่องนี้ผมเองเคยได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านนานมาแล้วนะครับ
อ่า
แล้วก็ได้ศึกษาติดตามเรื่องนี้มานานแล้วว่า
ครับ
ที่ดินเป็นของ ธรณีสงฆ์ไม่อาจเปลี่ยนแปลงอย่างใดได้เลยครับนอกจากออกพระราชบัญญัติ เปลี่ยนที่ธรณีสงฆ์ซึ่งในอดีตเนี่ยตอนพรรคไทยรักไทยหรือพรรคพลังประชาชนไม่ทราบครับก็มีความพยายามจะเสนอแก้เสนอพระราชบัญญัติฉบับนี้เข้าสภาแต่ในที่สุดเนี่ยไม่ได้ดำเนินการนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมคิดว่า
ครับ
ถึงเวลาที่ต้องคืน ที่ธรณีสงฆ์มรดกของคุณยายเนื่อมเนี่ยให้ถูกต้องนะครับเป็นของ
อ่า
สงฆ์นะครับไม่ใช่ของ
ครับ
เอกชนมาครอบครองและทุจริตคดโกงกันครับ
ครับแต่ท่านนายกอาจจะบอกว่าฉันมาเนี่ยกระบวนการมันผ่านไปแล้วนะมาทีหลังเลยนะโดยสุจริต
แม้สุจริตก็ตามนะครับที่ใดก็ตามเหมือนที่ป่าครับ
ครับ
เข้าไปครอบครองด้วยสุจริตที่ป่าก็เป็นที่ป่าครับ
โอ
ยังไงก็มีความ
นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่
้
ผิดครับ
เลย
ฉะนั้นถ้ามีการร้องเรียนรัฐบาลอาจจะบอกว่ารอบนี้นะตรวจสอบคุณสมบัติกันอย่างเข้มข้นนะไม่เหมือนรอบคุณพิชิต อธิบายได้อย่างนี้ได้ไหมฮะว่าเนี่ยเราตรวจสอบจากหลายหน่วยงาน กระบวนการมันชัดเจนมากรัดกุมมากๆมันเป็นเกราะป้องกันให้รัฐบาลได้นะ
ดีครับ ดีครับผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับ การตรวจสอบคุณสมบัติ เรื่องมาตรฐานจริยธรรม ความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย เขาทำกันมาหมดแล้วนะครับในโลกครับ
ค่ะ
ครับ
เอาใกล้ๆประเทศเราเนี่ยสิงคโปร์ทำมาตั้ง50 ปีแล้วครับ
อ่า
เกาหลีใต้เนี่ยต่อต้านคอร์รัปชันก็ทำนะครับฮ่องกงก็ทำไต้หวันก็ทำนะครับไปดูสิครับประธานาธิบดีเกาหลีใต้ติดคุก
ครับ
รัฐมนตรี ยุติธรรมนิวซีแลนด์ขับรถเมายังลาออกเลยนะครับ
อืม
ประธานาธิบดีไต้หวันเนี่ยเพื่อนไปทุจริตนะครับก็กระโดดภูเขาฆ่าตัวตายครับแต่ของไทยเนี่ยอ้างอย่างเดียวเลยว่า
ครับ
กฎหมายยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แต่สู้คดีกัน3 ศาลเนี่ย15 ปีนะครับแล้วพอก่อนศาลจะตัดสินก็หนีออกต่างประเทศกันก็มีครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าอ่า
เราจะเห็นได้ว่าของเราเนี่ย พอรู้สึกว่าเราบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย ในเรื่องนี้เนี่ยแล้วกลายเป็นยกมาตรฐาน เรียกว่าดัดจริตจริยธรรมอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับสังคมมันถึงเกิด
ครับ
การเมืองวงจรอุบาทมาตลอดทั้งที่ศาลฎีกานะครับท่านตัดสินคดีนี้เนี่ยมาตั้งแต่คดีคุณปรินาคุณอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาใช่ไหมครับอดีตสส
ครับ ครับ
อย่างน้อย 3-5 คนที่กดบัตรแทนกันเนี่ยนะครับติดคุกแล้วก็ตัดสิทธิทางการเมืองมาแล้วเพราะรัฐธรรมนูญ
อ่า
60 เนี่ยวาง แล้วเนี่ยผมก็ดีใจนะครับที่คณะรัฐมนตรีเนี่ย จะได้สกรีนกันแบบนี้ให้ถูกต้อง
ครับ
การเปลี่ยนผ่านก็จะยากหน่อยแต่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ควรทำนะครับแล้วก็
อ่า
ทำแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าทำดีที่สุดอย่างไรผู้ร้องไปร้องเนี่ย วันหน้าเนี่ยท่านก็เอาเหตุผลไปอธิบายศาลได้ครับว่าท่านได้ทำเต็มที่แล้วแต่มันเกิดปัญหาใช่ครับใช่ครับ
อ่าว่าทำอย่างเต็มที่ อ่าจากหนักอาจจะเป็นเบานะ
ใช่ครับ